ท่านผู้ชมคะ 1 กรกฎาคมนะคะ โรงเรียนเปิดเทอมแล้วค่ะ คุณครูน้องๆ เด็กๆ นักเรียนทุกคนนะคะ ต้องปรับตัวในยุค New Normal นะคะ เพื่อปลอดภัยจากโควิด -19 ดิฉันอยู่ที่โรงเรียนวัดเวรุวันจังหวัดปทุมธานีค่ะ นักเรียนทุกคนนะคะ ที่มาโรงเรียนต้องใส่หน้ากากผ้า ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์แบบเท้าเหยียบที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมอบให้ ในห้องเรียนนะคะ การจัดโต๊ะก็จะมีการเว้นระยะห่างด้วยนะคะ เด็กๆมาโรงเรียนวันแรกเป็นยังไงบ้างคะ ดีใจค่ะ โอ้โห ฟังแล้วชื่นใจนะคะ เด็กๆอยากมาโรงเรียนค่ะผอ.คะ New Normal ในโรงเรียนเนี่ยเด็กๆน้องๆ รวมถึงคุณครูเนี่ยต้องปรับตัวยังไงบ้างคะ
สำหรับการปรับตัวในยุค New Normal นะครับเราก็จะมีมาตรการนะครับตามที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนด ก่อนที่จะเข้ามาในโรงเรียนของเรานะครับ เราจะมีจุดคัดกรอง มีการวัดไข้ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์เดินไปผ่านกระบะฆ่าเชื้อ ถ้าหากนักเรียนคนไหนนะครับมีไข้เกิน 37.5 องศา เราจะให้ไปพบแพทย์ทันทีไม่ให้เข้าโรงเรียน หลังจากนั้นเด็กทุกคนก็จะตรงไปยังห้องเรียนของตัวเองนะครับในยุค
ค่ะ
New Normal นะครับเคารพธงชาติไหว้พระสวดมนต์ทำที่ห้องเรียนของตัวเองครับ
เรื่องของการดูแลสุขอนามัย
ครูสอดแทรกบูรณาการทุกวิชา เน้นย้ำเรื่องมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนานะครับทั้งครูและบุคลากรทุกคนจะต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่อยู่ในโรงเรียนครับ
เห็นว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยก็ได้เข้ามามอบสิ่งของเพื่อที่จะรับกับเปิดเทอมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเข้ามาดูแลโรงเรียนนะครับต้อนรับการเปิดเทอมปลอดภัยใช้ไฟ PEA นะครับเปลี่ยนหลอดไฟนะครับจากหลอดปกติหลอดฟลูออเรสเซนต์ให้เป็นหลอด LED ทั้งหมดสายไฟสวิตช์ไฟปลั๊กไฟที่เก่าที่ชำรุดนะครับการไฟฟ้าเข้ามาดูแลเราตัวตัดไฟนะครับก็ติดตั้งบริเวณเครื่องกรองน้ำให้มีความปลอดภัยนะครับเห็นถึงความใส่ใจของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับที่ต้องการให้นักเรียนหรือประชาชนมีความปลอดภัยในการใช้ไฟฟ้าครับ
เดี๋ยวถามเด็กๆสิคะว่าเปิดเทอมวันแรกรู้สึกอย่างไร โอ้ฟังแล้วชื่นใจนะคะ PEA มาทำอะไรบ้างคะ
มาทำกิจกรรมนะครับเปิดเทอมปลอดภัยใช้ไฟ PEA นะครับควบคู่ไปกับเรื่องของ PEA ครบรอบ 60 ปี
ค่ะ
ส่งมอบการให้กับโรงเรียนครับมีการส่งมอบเครื่องทำน้ำเย็นติดตั้งพร้อมกับสายดินเพื่อความปลอดภัยของเด็กๆนักเรียนตัวเล็กๆรวมทั้งดูแลระบบไฟฟ้านะครับภายในให้มีความมั่นคงปลอดภัย
การที่เราจะมาดูแล สายไฟ
ครับ
ต่างๆในโรงเรียนตรงนี้สำคัญมากเลยเราตรวจสอบอะไรบ้างคะ
เราก็ได้มาตรวจสอบนะครับก็คือตั้งแต่ระบบการจ่ายไฟภายนอกมาถึงระบบการจ่ายไฟภายในไม่ว่าจะเป็นสวิตช์ปลั๊กสายไฟต่างๆนะครับพร้อมทั้งอุปกรณ์ที่ติดตั้งอยู่ที่โรงเรียนนี้นะครับพบว่าทุกอุปกรณ์อยู่ในสภาพพร้อมในการใช้งานด้วยความปลอดภัย
เรียกว่าวันนี้เนี่ยผู้ปกครองมั่นใจได้ว่าไฟฟ้าในโรงเรียนวัดเวฬุวันเนี่ยปลอดภัยแน่นอน
ครับมีการเปลี่ยนหลอดไฟเป็น LED แล้ว
ตู้ดื่มน้ำเนี่ยเด็กต้องมาสัมผัสมากดน้ำดื่มอย่างแน่นอนมีอะไรที่ป้องกันไฟดูดไหมคะ
อันนี้มี2ส่วนครับส่วนหนึ่งก็คือจะมีสายดินเป็นการออกแบบสายดินตามมาตรฐานสมมุติเวลามีเกิดกระแสไฟฟ้ารั่วแทนที่กระแสไฟฟ้าจะมาทำอันตรายกับเด็กๆที่มากดน้ำดื่มก็ลงไปในดินนะครับอันที่2ก็คือมีตัว RCD ก็คือตัวตัดระบบไฟฟ้าเมื่อเกิดไฟรั่วเพื่อเพิ่มความปลอดภัยเป็น2ชั้นครับ
ตรงนี้แหละค่ะคือความปลอดภัยที่ทำให้ผู้ปกครองสบายใจเด็กมาโรงเรียนแล้วไม่ต้องกังวลเรื่องของไฟฟ้านะคะ
จัดกิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการใช้ไฟอย่างปลอดภัยอุปกรณ์การทำความสะอาดมีเยลและก็พร้อมทั้งขาเหยียบนะครับซึ่งจะทำให้เด็กๆไม่ต้องใช้มือในการที่จะล้างมือโดยใช้เยลครับ
แบบวัดเวรุวันนี้เนี่ยทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคส่งมอบไปกี่แห่งคะ
ดำเนินการทั้งประเทศนะครับก็มีทั้งหมด60แห่งทั่วประเทศ
เป้าหมายใหญ่ของ PEA คืออะไรคะ
ส่งมอบเรื่องของความปลอดภัยให้กับเด็กๆลูกหลานของพวกเรานะครับรวมทั้งเป็นการให้เพื่อครบรอบ 60 ปีของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคซึ่งอยู่คู่กับคนไทยมา 60 ปี
เอาละค่ะวันนี้ก็ได้สร้างความมั่นใจนะคะแล้วก็ New Normal สำหรับนักเรียนไทยนะคะก็ต้องเว้นระยะใส่หน้ากาก